เป๊กธัญญ่ายอมยุติทุกเรื่อง มายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้ หาความสุขจากสิ่งที่มี หลังเป็นดราม่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับธัญญ่าธัญญาเรศกับอิงอิง สาวคนสนิทอีกคนของเป๊กสัณณ์ชัย สามีของธัญญ่าที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของน้องลียา ด้วยการส่งข้อความมาหา จนทำให้ธัญญ่านั้นต้องออกมาฟาดกลับแรง ลั่นเด็กคนนี้อยู่ไม่เป็น และเตรียมฟ้องเอาผิด โดยได้ปรึกษากับทนายเจมส์ทนายความคนดัง ล่าสุดทนายเจมส์โพสต์ภาพคู่กับเป๊ก พร้อมข้อความที่เหมือนว่าเรื่องนี้จะเคลียร์จบด้วยดีว่า มายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้ พี่ชายท่านหนึ่งกล่าวไว้ แสวงหาความสุขจากสิ่งที่มี ดีกว่าแสวงหาความสุขจากสิ่งที่ขาด พี่เป๊กและพี่ธัญญ่าแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ยอมยุติทุกเรื่องที่อาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจลูก และเห็นแก่ประโยชน์ของลูกเป็นอันดับหนึ่ง อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ #คนดูแลสามี 2020 อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ